พวกแบบสิ่งปนเปื้อนเล็กๆพวกนี้เข้าไปสะสมในร่างกายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องเลือกนิดหนึ่งเลือกน้ำดื่มที่เราแบบมั่นใจว่าสะอาดจริงๆค่ะ
ในร่างกายเขา
เห็นบอกว่าเพื่อความชัวร์บ้านคุณนี่เลือกใช้เครื่องกรองน้ำเหมือนกัน
ก็ของที่บ้านเราใช้เอ่อของ อีสปริง ครับจาก Amway เขามีเทคโนโลยีที่แบบว่าล้ำกว่าที่อื่น
อืม
อ๋อนี่เอามาเลยเอามายกมาจากบ้านเลยเหรอ
อ่าเอามาให้ดูด้วยอันเนี้ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเขา
อ่า
ใช่
เทคโนโลยีเนี่ยอัปเกรดขึ้น
ไส้กรองเขาเป็นกรองสามชั้นเขาเรียกว่าไส้กรองคาร์บอน อี ทรี
ครับ
ซึ่งในกรองสามชั้นเนี่ยมันสามารถกรองได้แม้กระทั่งไมโครพลาสติกแล้วก็ยังมีเอ่อ
บ้างไหมครับ
ยู วี ซี แอล อี ดี ครับพี่ที่เป็นเอ่อเกี่ยวกับการฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียไวรัส
อืม ฆ่าเชื้อ พวกไวรัส
อ่าคือเรียกว่ากรองได้มากมายหลายชนิดเลย
ต่างๆที่อยู่ในน้ำด้วย ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นรายแรกที่ได้รับรองของ ยู วี ซี แอล อี ดี ในการฆ่าเชื้อได้ด้วยนะคะแล้วเขาได้มาตรฐาน
ที่สุดมาก
เอ็น เอส เอฟ แล้วก็ ดับเบิลยู คิว เอ สมาคมคุณภาพน้ำดื่มติดไว้ด้วยตรงนี้นะคะเวลาเลือกน้ำดื่มก็จะไม่ได้เลือกที่กรองอย่างเดียวแต่ว่าระบบกรองต้องเป็นระบบของ อีสปริง ที่ยังคงคุณค่าแร่ธาตุที่จำเป็นในน้ำดื่มไว้ด้วยนะคะสมกับการเป็นแบบว่ายอดขายอันดับหนึ่ง
ครองแชมป์นะ
ใช่ครองแชมป์ของทั้งไทยแล้วก็ของโลกด้วยใช่ค่ะแล้วก็เป็นเครื่องกรองน้ำอันดับหนึ่งในใจครอบครัวเราด้วยนะคะ
ของโลก
อยากรู้ว่ารสชาติของน้ำนี่เป็นยังไง
รสชาติดีเลยค่ะรสชาติแบบคือทำให้เราได้ดื่มน้ำได้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆเขาลองชิมแล้วก็บอกดีกว่าว่าเป็นยังไงเวลาไปโรงเรียนกี้ก็จะเอาน้ำจากที่บ้านไปเลยใส่
อืม
อืมใส่กระติกไปเลย
ขวดให้เขาใช่ค่ะเป็นไงคะ
อืม
อร่อยค่ะ
โอ้โห
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
คืออย่างน้อยก็มั่นใจได้ใช่ไหมว่าเรามีน้ำสะอาด
ใช่ค่ะ
สะอาดปลอดภัย
ให้กับทางลูกเนี่ยไปดื่มที่โรงเรียน
ใช่ค่ะ
เครื่องกรองน้ำแบบเนี้ยเรื่องของการดูแลรักษามันจะยุ่งยากไหมอะคะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ยุ่งยากเลยค่ะแล้วก็ไม่ต้องบำรุงรักษาเยอะด้วยสะดวกมากคือทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านแอปพลิเคชัน Amway Healthy Home Application เลยก็สามารถดูได้แล้วก็ตรวจสอบการใช้งานได้ด้วยค่ะ
จริง service ก็ประมาณปีละหนนะครับวิธีการเปลี่ยนก็ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีก็เสร็จแล้ว
แล้วเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนพวกไส้กรองเนี้ยค่ะเขาก็จะมีการแจ้งเตือนเราก็จะรู้แล้วอ่ะถึงเวลาเปลี่ยนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆด้วยค่ะสามารถเข้าไปซื้อในเว็บไซต์เขาได้เลยก็คือทางเว็บไซต์ Amway ค่ะ